จากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่หมวดการทางเทพาสำนักบำรุงทางสงขลาที่สองจังหวัดสงขลาควบคุมการตัดต้นไม้บริเวณเกาะกลางถนนทางหลวงหมายเลข สี่สิบสาม เส้นทางหาดใหญ่ปัตตานีตั้งแต่ช่วงใกล้ที่ว่าการองค์การบริหารส่วนตำบลปากบางไปทางอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตรซึ่งนายพีรวัฒน์ ณ ตะกั่วทุ่งปลัดอำเภอเทพาลงพื้นที่ตรวจสอบพบต่อไม้จำนวนกว่า แปดร้อย ต้นตลอดแนวเส้นทางถนนสายนี้คิดเป็นมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาท จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งจากกำนันผู้ใหญ่บ้านพบว่าเพราะในพื้นที่ตำบลปากบางอำเภอเทพามีการตัดต้นไม้ไปแล้วนับพันต้นโดยคนในชุมชนส่วนใหญ่ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและบอกเพียงว่าเห็นกลุ่มคนพร้อมอุปกรณ์มาตัดต้นไม้ก่อนหน้านี้และใช้รถขนไม้ออกไปประเด็นการตัดต้นไม้บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข สี่สิบสาม ยังคงเป็นปัญหาว่าได้ใช้อำนาจและระเบียบอย่างไรในการตัดต้นไม้เหล่านี้ นายสมโพธิโชติชูช่วงนายอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเทพาเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ที่ตัดต้นไม้ในถนนทางหลวงหมายเลข สี่สิบสาม โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และประมวลวิธีพิจารณาความอาญา
ทางผอ.ศูนย์สร้างทางศูนย์บำรุงทางสงขลาเขตสองนี้ได้โทรมา ชี้แจงกับผม ต้นไม้เนี่ย ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ทำหนังสือแจ้งมาบอกให้ ตัดฟัน ผมก็เลยถามรายละเอียดบอกหนังสือที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้แจ้งมาเนี่ยมันเป็นไงก็เขาก็อ่านให้ฟังบอกว่า ให้แผ้ว ดูแลสองข้างทางและเกาะกลางถนนอย่าให้หญ้ารกอย่าให้ต้นไม้รกอันจะเป็นเหตุเอื้ออำนวยต่อการ ก่อเหตุของฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นการซุ่มยิงหรือวางระเบิดได้ ผมก็เลยถามว่าแล้วท่านก็เลยตีความไปว่าตัดต้นไม้เฮี้ยนเตียนโล่งหมดทั้งสองข้างทางและเกาะกลางถนนเลยหรือ
นายอำนาจป้านสุวรรณผู้อำนวยการสำนักบำรุงทางสงขลาที่สองซึ่งรับผิดชอบถนนทางหลวงหมายเลข สี่สิบสาม ชี้แจงกับ Spring News ว่าการตัดแต่งหรือตัดต้นไม้ในเขตทางหลวงหมวดการทางแต่ละพื้นที่ซึ่งได้รับมอบนโยบายไปแล้วจะเป็นผู้ดำเนินการบริหารจัดการตามความเหมาะสมและยึดตามข้อตกลงการสงวนตัดฟันไม้ในแนวเขตทางและที่ดินสงวนของกรมทางหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดส่วนในพื้นที่อำเภอเทพาเส้นทางดังกล่าวมีต้นมะฮอกกานีปลูกอยู่จำนวนหนึ่งเวลาลมพัดแรงจะมีลูกหล่นใส่รถจนทำให้ได้รับความเสียหายทำให้เจ้าหน้าที่ต้องตัดออกเพื่อความปลอดภัยอีกทั้งที่จังหวัดสงขลาเองก็เป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงต่อการก่อการร้ายจึงต้องมีการทำพื้นที่ให้โล่งเตียนอยู่เสมอ
เส้น สี่สิบสาม เองที่เกิดขึ้นกรณีนี้นี่ตัดไปกี่ต้นนะคะ พอจะทราบไหมจากรายงาน มีรายงานเข้ามา
เห็น เอ่อรู้สึก ประมาณแปดร้อยมั้งประมาณแปดร้อยกว่าต้น
แปดร้อยกว่าต้นนี่ถือว่าเยอะไหมคะ
จากเห็นที่เห็นนี่ก็ถือว่าเยอะพอสมควร
ปกติเคยตัดจำนวนมากๆแบบนี้พร้อมกันไหมคะ
ก็ไม่ไม่ยังไม่เคยเห็นหรือ คือถ้าสมมติกรณีที่เราก่อสร้างถนนใหม่เนี่ยอาจจะตัดทั้งสายเลยคือขยายเขตทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ผู้อำนวยการสำนักบำรุงทางสงขลาที่สองชี้แจงด้วยว่าข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นหากมีการดำเนินคดีก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายเชื่อว่าแต่ละฝ่ายเองก็มีกฎหมายที่สามารถชี้แจงในประเด็นต่างๆได้ในส่วนของหัวหน้าหมวดการทางเทพาได้มีการสอบสวนภายในและย้ายให้เข้ามาช่วยงานในสำนักบำรุงทางสงขลาที่สองก่อนชั่วคราว ขณะนี้จึงยังไม่มีการแจ้งข้อหาแก่ผู้ใดจนกว่าจะสอบปากคำเสร็จสิ้นและรวบรวมพยานหลักฐานพิจารณาว่าเป็นการกระทำผิดตามกฎหมายข้อใดบ้างเมื่อมีความคืบหน้าจะรายงานต่อไปสิริพรบำรุงนุกูลทีมข่าว Spring News รายงาน
ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่